มาสู่ช่วงรวมมิตรไอเดียค่ะ
อ้าวทำอะไรวันเนี้ย
ฮะ อ้าวอ๋อมก็มีไอเดียเก๋ๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วย และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้ามีไอเดียเก๋ๆนะคะ ก็สามารถมาแชร์กับเราได้นะอ่ะเห็นไหมว่าวันนี้เนี่ยบนโต๊ะเนี่ยมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยคือมีไม้แขวนเสื้อ
อ๋อแม้แผ่นเสื้อเก่าๆที่บางทีเราจะไม่ใช้แล้วล่ะเหลือใช้แล้วล่ะเอามาใช้ดู
อ่า เราก็สามารถเอามาประดิษฐ์ทำอย่างอื่นได้
ทำเป็นอะไรนึกไม่ออกอ่ะ
ทำเป็นโมบายไม้แขวนเสื้อเก๋ไก๋สวยงาม เดี๋ยวต้องมาทำให้ไม้แขวนเสื้อที่มันไม่ค่อยสวยงาม ให้มันออกมาสวยงามก่อน
ทำยังไงอ่ะ
เราก็เอาริบบิ้นนะคะ พัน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 
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอทำอันนี้ให้ออกแล้วกันนะ
โอเค อืม
ยาวเท่ากันสองเส้น
The other night, tried to go to a show, but the man at the door, he told me no. He said no one under twenty-one.
คุณเอนี่ เป็นอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เหรอ
อ่า อย่างนี้
อ่ะแล้วงี้เอทำถูกป่ะอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเป็นเป็นสายสายห้อยอย่างนี้ใช่ป่ะ
ถูก ใช่ใช่ใช่
Buy an alcoholic drink. So we don't care what you really think. What has happened to me? And the show was for free. It sucks to be under twenty-one.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม
สวยนะสวยนะ อ๋อ
แค่เพียงคุณมีไม้แขวนเสื้อที่ ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
ปรากฏทำออกมาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเป็นโมบาย เราทำเป็นไม้แขวนเสื้อเก๋ๆก็ได้นะ อยู่ในตู้เสื้อผ้าก็สวยนะเนี่ย
อ๋อ เออเออนะ
มีมูลค่า หรือว่าเราจะไปทำเป็นแบบอาชีพเอาไปทำวางขายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
พี่อ๋อมให้เอทำเอทำเสร็จแล้วเนี่ย
พี่เอผูกตรงนี้นะคะ
ผูกเมื่อธรรมดาเลยนะ
อ่าพี่เอผูก ผูกเป็นโบสวยงาม
What has happened to me? And the show was for free. It sucks to be under twenty-one. I only want to have a little fun.
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็ไปแขวนตาม ห้องรับแขกก็ได
ใช่
้
หรือว่าแขวนในห้องนอนก็ได้นะคะ เป็นโมบายไม้แขวนเสื้อ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมไอเดียเก๋ๆง่ายๆแค่เอาของที่มีอยู่ในบ้านมาทำก็เรียบร้อยนะครับ
ใช่ มันก็ดูดูเพิ่มมูลค่าให้กับไม้แขวนเสื้อด้วยนะคะ
ใช่ดูเป็นของตกแต่งบ้านที่แบบเราสามารถบอกกับแขกที่มาเยี่ยมที่บ้านว่าเราเป็นคนทำเองนี่
หรือว่าเราจะทำไปฝากคนอื่นก็ได้ และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่ามีไอเดียเก๋ๆนะคะ ก็อยากจะให้มาแชร์ไอเดียกับเราด้วย
ทำยังไง
ตามที่อยู่ข้างล่างนี่เลยค่ะ
โอเคครับผ่ม
นี แต่วันนี้น่าเสียดายคุณเอ เวลาหมดแล้วอะ
ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาเจอกันใหม่
เราจะกลับมาเจอกันทางช่อง
ที เอ็น เอ็น สองครับผม
ในเวลา
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง
แต่ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณ
ใช่
ผู้สนับสนุนที่ใจดีค่ะ
ครับผมสายการบิน Business Air ครับ
แล้วก็ Travel Design Air ค่ะ วันนี้ออมและเอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ